สวัสดีค่ะ เจมส์หนังหน้าโรงค่ะ ที่หลายคนรู้จักแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวแนะนำตัวน้องๆนิดนึงนะคะ ก็คือ อันนี้พี่ยูฟ่านะคะ
สวัสดีครับผมยูฟ่านะครับ
ครับ แล้วก็พี่เอิร์ธ
สวัสดีครับชื่อเอิร์ธครับ
พี่โฟร์
สวัสดีครับ ชื่อโฟนนะครับ
ครับผมยูฟ่าเอิร์ธแล้วก็โฟร์ธครับ
เป็นน้องๆใหม่ในสังกัดพี่เจม
ใช่เป็นน้องๆใหม่แต่ว่าทั้งสามคนก็คือกำลังถ่ายทำซีรีส์แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างยูฟ่าเนี่ยก็เล่น Love at Nine นะคะของพี่โอมน้องฟุกนะคะแล้วก็ที่เป็นคู่หลักแล้วก็ของพี่เอิร์ธเนี่ยก็คือ Heart My Heart The Series นะคะแล้วก็ของพี่โฟร์เนี่ยก็คือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ กับทางสตูดิโอวาบิซาบิใช่ครับเพราะจริงๆเนี่ยก็คือเท่าที่หลายคนเห็นในโซเชียลแหละว่าเจมส์ก็เหมือน เขาเรียกว่ากลับมาทำจริงจังไม่ใช่ผันตัวเพราะเคยทำมาแล้วกลับมาทำจริงจังสำหรับโมเดลลิ่งหรือว่าเป็นผู้จัดการนักแสดงครั้งหนึ่งค่ะ
แต่อะถ้าอย่างนี้นิดนึงน้องๆแต่ละคนเราเห็นอะไรถึงดึงมาอยู่ในสังกัดเราว่า
ถ้าเราเห็นอะไรถึงดึงเข้ามาใช่ไหมอย่างพี่ยูฟ่าเองอะเห็นความสามารถเห็นแววตั้งแต่วันแรกที่เราเราเห็นว่าเด็กคนนี้เฮ้ยเขาดูเป็นเด็กซื่อๆเป็นเด็กใสๆเราน่าจะหยิบมาจับมาทำอะไรได้อีกเยอะเลยซื่อไหมครับ
เอ่อซื่อครับ
<laughs> เห็นไหม
ก็จริงก็ซื่อ่
ใช คือพอเราเห็นเรารู้เลยว่าอุ้ยเด็กคนนี้เขาเขาไม่มีพิษไม่มีภัยเราก็รู้สึกว่าถ้าเอามาอยู่ในวงการน่าจะเป็นสีสันให้กับวงการได้ส่วนพี่เอิร์ธเองเนี่ยก็ไปเจอที่เชียงใหม่นะฮะก็เป็นเด็กอีกคนหนึ่งที่เขาเรียกว่าเหมือนแบบใจใจ เวลาคุยกันเรารู้เลยว่าเออเด็กคนนี้จริงใจเราก็รู้เจมเป็นคนที่เลือกเด็กจากการที่เวลาเราคุยกันแล้วเรารู้สึกว่า spark กันทำงานกันได้แล้วเขาน่าจะอยู่ในวงการได้อย่างมีคุณภาพประมาณนั้นอันนี้ก็คือพี่เอิร์ธส่วนพี่โฟร์ก็เช่นเดียวกันพี่โฟร์แม่ไปเจอพี่โฟร์ที่ไหนลูก
เชียงใหม่เหมือนกัน
เชียงใหม่เหมือนกันใช่ ทั้งสามคนคือคนเชียงใหม่หมดเลยเจ้าใช่อันนี้คือเรียกได้ว่า import เป็นแคบหมูไร้มันนะฮะก็คืออย่างพี่โฟร์เนี่ยเอ่อจริงๆเจอเพราะว่าไปถ่ายรูปเล่นที่เชียงใหม่แล้วก็ไปรู้จักกับพี่คนนึงเขาก็เลยแนะนำให้ได้รู้จักกับน้องหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เอาน้องมาแบบอุ๊ยน่าสนใจเอามาขายโปรไฟล์นั่นนี่ ดันได้เล่นซีรีส์ก็เลยอาจดึงเข้ามาอยู่ในสังกัดกันนั่นเอง
กลับกันน้องๆมาอยู่กับพี่เจมส์แล้วเป็นไงบ้างคะ
อ่ะ
ก็ สนุกดีครับ เพราะว่า แม่เจมแบบเป็นกันเองมากเลยครับ แล้วก็แบบอยู่ในบ้านก็คือแบบเล่นกันมันเลย
ใช่ครับก็แม่เจมส์ก็เป็นคนที่ดูแลลูกๆดีมากๆครับ แล้วก็
เฮ้ยอย่า spoil กันดิ
ไม่ spoil พูดจริงๆพูดจริงๆ
โอเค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 
ครับก็ดูแลดีมากๆครับแล้วก็อยู่ด้วยแล้วมีความสุขครับมา
ครับผม
เออลับหลังนี่คือแอบหยิกนะแอบหยิกอยู่
ก็ เอาจริงแม่เจเป็นคนใส่ใจครับผมรายละเอียดต่างๆเวลาเราออกงานหรือว่าอะไรนะแม่ก็เป็นคนดู เสื้อผ้าหน้าผมหรือว่าอ่าเครื่องประดับต่างๆครับผมเช็คตลอดเวลาว่าเราดูดีหรือเปล่าหรือว่าออกงานแล้วเราจะเป็นยังไงบ้างต่างๆครับผมก็ดีมากครับส่วนรวมครับ
เออเห็นไหมล่ะลูกชม
จ่ายกันไปเท่าไหร่คะจ่ายกันเท่าไหร่
จริงๆก็หมดไปเยอะนะ หมดไปเยอะค่ะแต่ว่าไม่ได้จ่ายเรียกได้ว่าเราก็เลี้ยงดูอย่างดีเป็นลูกอะไรอย่างงี้จริงๆทำตรงนี้ไม่ได้หวังอะไรเลยเพราะว่าเราไม่ได้หวังอยู่แล้วว่าเราจะต้องได้มาได้กำไรเราจะต้องร่ำรวยจากนี้แต่ว่าเรา
จริงถ้าไม่มีกล้องอยู่
ไอ้ดอกทำงานกันนะมึงทำงานกัน ไม่ใช่ก็คือสุดท้าย finally เราก็แค่อยากให้เด็กคนหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเขามีศักยภาพได้ประสบความสำเร็จในวงการบันเทิง ใช่
อ่ะ ใกล้จะถึงวันวาเลนไทน์กันแล้วอยากรู้จักมุมมองความรักของแต่ละคนหน่อยค่ะ
ความรักมันก็เหมือน
เนี่ย ความรักมันก็เหมือนชีโตเธออยากโบสโบโตเคสครับ
ก็คือไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยเป็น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 คำ
พูดไปเรื่อย
เป็นคำที่ชอบเล่นกันแต่จริงๆจริงๆสำหรับเจมมุมมองความรักของเจมคือเจมเป็นพวกประเภทที่ไม่แบ่งแยกความรักความรักของเจมคือเป็นความรักชนิดเดียวคือการที่หวังดีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เขาเขาเรียกว่าแบบอยากอยากเห็นเขามีความสุขอะไรเงี้ยอย่างเจมเจมไม่แบ่งแยกว่าเนี่ยคือการรักเพื่อนนี่คือการรักแฟนนี่คือการรักพ่อแม่นี่การรักน้องนี่คือการรักลูกเจมไม่แบ่งแยกเจมแค่รู้ว่าเนี่ยคือความรักมันคือการรักแบบเดียวกันหมดคือการรักเพื่ออยากให้เขามีความสุขแค่นั้นเอง
อ่าแล้วรักดีนเป็นแบบไหนคะ
รักดีน
เป็นแบบไหน
คำถามแรงมาก คำถามแรงและตรงมากรักดีนแบบไหนเหรอฮะรักดีนแบบทุกอย่างในชีวิตค่ะ แบบเพื่อนแบบพี่แบบน้องแบบทุกอย่างเลยใช่ เออไปต่อไม่ถูกเลยเงียบกันหมดเลยเงียบกันหมดเลยทีเดียวอ่ะมุมมองความรักของพี่โป๊ตบ้าง
ก็เหมือนแม่ครับที่แบบเออ แบบรักเพื่อนๆรักพี่รักน้องรักครอบครัวก็แบบ เราก็ให้ได้หมดทุกคนครับ
ให้ได้หมดทุกอย่างนะ
อ่าก็
เอาเงินมา
อ่าเอาไป ก็สำหรับผมความรักมันคือ การใจแลกใจใช้ใจแลกใจก่อนก็คืออ่าใช่ครับก็คือการใช้ใจแลกใจแบบ รักใครเราก็จะให้เขาไปทั้งใจ อ่าสามารถทำทุกอย่างเพื่อเขาได้อ่าประมาณนี้ครับ
เออ
ก็ของผมก็จะเหมือนแม่เจมส์ครับก็เราก็ไม่ได้แบ่งความรักอะไรหรอกเรา รักหมดทุกคนไงครับเราถึงเราจะไม่รู้จักหรือว่าเราจะเป็นเพื่อนหรือว่าเป็นพี่น้องหรือว่าเป็นแม่หรือว่าเป็นครอบครัวอะไรต่างๆเราก็รักหมดครับผม
อ่ะถ้าอย่างนั้นให้บอกหรือสื่อความรักโดยไม่พูดคำว่ารัก
อ่าเริ่มที่แม่เจมส์
กินข้าวหรือยังถ้าเหนื่อยอย่าลืมกอดตัวเองนะเป็นห่วงมากๆ
แล้วคือแม่เอาไปหมดเลยอะทั้งแบบ ทั้งแบบมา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  ก็ผมก็เป็นห่วงมากๆครับ ก็เป็นห่วงเป็นห่วงนะอืมประมาณนี้
เอ อเป็นห่วงเป็นห่วงนะนะคือใครกูอยากรู้นะลูก
เฮ้ยเป็นคำสร้อย
ฮะ อ๋อโอเคโอเคโอเค
ก็ ดูแลตัวเองด้วยนะครับ
เออ
เออ ของใครเนี่ย
ไม่รู้บอกกล้อง
โอ้ย เอาไปหมดเลยไม่รู้ <laughs> ก็กินข้าวด้วยนะครับแล้วกัน
แม่เอาไปแล้วนะ
ซ้ำนะ
แม่แม่เอาไปแล้วนะแม่เอาไปแล้ว
เขาบอกใครซ้ำต้องวิ่งรอบพารากอนห้ารอบอ่ะ
โอ้โห ไปด้วยกัน ก็เออดูแลตัวเองดีๆนะเจอืม
อ่ะของกูของกู
มันซ้ำมันหมดแล้วอ่ะไม่รู้อะไร
เออเออ
เออผมไม่รู้แล้ว
จุบุจุบุอะไรก็ได้อ่ะ
คิดถึงไงคิดถึงไงคิดถึง
เออคิดถึงครับเออ
เออ
แล้ววันร้าย
อ่ะขอตัวแทนน้องพี่เจมส์น้องอวยพรวันวาเลนไทน์เป็นแฟน
เอาเป็นว่าเจมเป็นตัวแทนแล้วกันนะฮะก็ขออวยพรให้วันวาเลนไทน์ปีนี้นะฮะให้ทุกคนเนี่ยสมหวังในความรักแล้วก็เจอเรียกได้ว่าคู่ชีวิตหรือว่า partner ในชีวิตเนี่ยที่ดีแล้วก็ขอให้คนที่โสดก็รีบเจอเนื้อคู่
อ่า
ส่วนคนที่มีแฟนอยู่แล้วก็ขอให้ความรักเนี่ยหวานชื่นตลอดทั้งปีแล้วกันนะคะ Happy Valentine ค่ะ
Happy Valentine คร
นะครัับ
บ
Happy Valentine Day ครับ